ขบวนรถกำลังมาเป็นขบวนรถดีสลางครับสี่หนึ่งเก้าจากราชสีมาไปทางอุบลครับ ออกราชสีมา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึงปลายทางอุบลราชธานี สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับกำลังรอดผ่านนะครับ อีกขบวนเป็นขบวนรถเร็วนะครับหนึ่งสี่สองจากอุบลไปทางกรุงเทพครับ ออกอุบลราชธานี สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับถึงปลายทางกรุงเทพ ห้านาฬิกาตรงนะครับของวันรุ่งขึ้น นี่ครับเป็นขบวนรถเร็วครับกำลังลอดสะพานแล้วครับ